ถึงแล้วครับเกาะกระดาน สวยมาก
สวยมาก
สวยมากครับ สวยมากเลย
โอ้นี่ไง
ที่หนึ่งของโลกที่หนึ่งของโลกอ่ะ
โอ้โหที่หนึ่งของโลก
นี่นี่ นี่ครับสวยังมาได้เลยนี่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  ขาเจ็บยังมาได้เลย
มาเลย
นี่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 พี่เล็ก
มาขาเจ็บ
นี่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  นี่ป๋าก็มาป๋าก็มา
ร้อยกว่าคน
พี่แมว ก็มาครับเนี่ยเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ สวยมากเลยครับนี่ครับเกาะกระดาน โอเค มาฉลองที่นี่ครับ
สวยมากเลย ดูดิ
นี่ครับเกาะกระดานเกาะกระดานที่หนึ่งของโลกที่หนึ่งของโลก
ที่หนึ่งของโลกเลยนะ
ที่หนึ่งของโลกเลยนะอ้าวมีฝนมีฝนมี private สุดๆครับ private สุดๆ นี่ บรรยากาศครับบรรยากาศ ป๊อบสั่งอะไรสั่งยำแล้วใช่ไหมยำเสร็จแล้วใช่ไหม นี่ครับเกาะกระดานที่หนึ่งของโลกครับ ตอนนี้กำลังนั่งกินเหล้าอยู่หน้าหาด กระดานครับ ที่หนึ่งของโลกแต่สวยจริง สวยจริง สวยจริงครับ ใครไม่มาเสียดายครับ นะครับ แต่ตอนนี้ก็คือ เดือนหน้านะครับ ก็จะปิดเกาะแล้วนะครับ ต้องเป็นปีหน้านะ ปีหน้าเตรียมตัวไว้เลยนะครับ ท่านใดสนใจนะเกาะกระดานนะครับ ปีหน้าเจอกันนะครับเกาะกระดานห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ บอกเลยว่า ชิลสวยมากครับ นี่ โอ้โห สุดๆ เออตกจากวงเล่า
เมาเสมอ
เมื่อแล้วเลยอย่างเงี้ยเนี่ย
มุมไอ้ต้นมะพร้าวบัง
หนาวขึ้นมาแล้วหนาว
บ้านกังหันลมหน่อย
ต้องลงใหม่
มีใบ
เนื้อที่เท่าไหร่เนี่ยถึงแปลง
2 2 บวก 2
2 บวก 2
2 บวก 2ก็ 4สิ
คือไอ้ที่เราลงทั้งหมดเนี่ยสองแล้วก็เพิ่งไปซื้อเพิ่มแบบยาวติดถนนเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวไอ้2
ติดกัน
ไร่ที่เหลือยังไม่ได้ทำอะไร
เนี่ยพี่เขาก็ได้ไอเดียเดี๋ยว อีก2 ไร่ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวกลับไปลงเลย
เพื่อนเยอะแล้วคนนี้ที่มาทัวร์คุณโตเพื่อนเยอะแล้วพี่ต้องทำที่รองรับแขก เชื่อน้อง ได้ นี่คนแรกมา
แล้ว
เฮีย
ลูกเองกี่ข้าง เนี่ยดูเลยเขาว่า ใช่ไหม
ไม่ทักไม่ทาย
เขาไป แล้วเขาเป็นคนมีจิตอาสามากเลยจิต นั่นม
<laughs>
ถูกต้องที่สุด
โอ้ย
ก็เมื่อกี้ฟังไม่รู้เรื่องเลยอะเพลงอะไรวะ
ทำอะไรไม่ถูกเลย
ฟินมากครับฟินมากเลย
เขาก็แบบ เนี่ยเพราะว่าเขาก็ไปเที่ยวแล้วก็วาด เพื่อน เพื่อนเนี่ยบอกโอ้โหน้องอย่างนี้สุดยอดจริงเนี่ยผมเนี่ยไปเที่ยวญี่ปุ่น เขาก็เลยว่าเนี่ยพิมพ์วาดภาพไปหมดเลยนะ
ความสุขหาง่ายๆครับ อย่าปล่อยให้ความสุขหายไปครับ
ไปเที่ยวแล้วก็วาดแล้วสะพายกันอย่างนี้
ถ่ายรูปให้หน่อย
ชิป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  เกาะไหนครับ
เกาะกระดาน
เกาะกระดา
เย้
น
ฟินมากฟินมากขอบคุณมากเลยโอ้โหชอบมากเลยครับ วันนี้มาฉลองวันเกิดที่เกาะกระดานโอ้โห ขอบคุณพี่ๆเลยนี่ ขอบคุณมากๆเลย
คุณเล็กคุณเล็กกุ๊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 ก
<laughs>
โอ้ยแล้วมันไปถึง เรากล่าวว่าแก้ว
กุ๊กอยู่
โอเคโอเค
เอวเอวเอวมามามาเนี่ย
อะไรครบวะ
จับมือจับมือ
ก็
เขาจะทำอะไรกันเนี่ย
จับมือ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  Happy birthday to you.
โอ้
Happy birthday to you.
ขอบคุณครับ
Happy birthday to you.
โอ้โหชอบมาก
Happy birthday to you.
<laughs>
Happy birthday. Happy birthday.
Happy birthday
Happy birthday.
คุณโต
ขอบคุณครั
ขอให้มีความสุขขอให้ร่ำรวยนะคะ
บ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ๆขอบคุณครับ
ร่ำรวยมีความสุขมากๆนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา
happy มากๆเลยครับวันนี้โอ้โห
โอ
นี่คือสุดยอดแล้วครับ
้
happy มาก happy มาก
ไม่ มีเค้กไว้เป่าเทียน
<laughs> ไม่เป็นไร อ่ะอันนั้นคือ